Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious.
สวัสดีครับ RedGreenChanel ครับ พบกับผมครับบอสครับ ตอนนี้ผมมีโอกาสอยู่กับอาจารย์นฤทธิ์สุทธิกัดนะครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เข้าเรื่องเลยนะครับ
ครับ
นัดที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ เพราะว่า ตามที่เทคนิคที่เราได้วางไว้ เพราะผม ได้ไปสเกล แมตช์นาดไว้ ที่แข่งกับ ปากน้ำโพ ก็ไปตั้งเกมตั้งโซนตรงกลางแล้วก็ เล่น pressure เขาตรงกลางคือตั้งโซนขึงเกมไว้ตลอด ช่วง 15 นาทีแรกเด็กก็เล่นได้ตามเทคนิคหมด ครับก็ถือว่าทั้งเกมก็ดี แต่ปัญหาเรื่องกรรมการที่ตัดสินไม่ค่อยจะทันเกมเท่าไหร่เลยทำให้เกิดปัญหาการเล่นของเด็กครับ
ใช่ครับ เพราะว่าผมก็เห็นกรรมการนะครับ ในส่วนของผมก็รู้สึกเหมือนกับอาจารย์ แล้วก็
แต่สุดท้ายแล้วก็ ขอแสดงความชื่นชมนักฟุตบอลนะฮะ เพราะว่าเล่นตามเทคนิคจริงๆแล้วก็ผมก็บอกเขาแล้วขอให้มุ่งมั่นทุ่มเทมีสมาธิกระตือรือร้น กับทีมแล้วผลมันจะออกมาเอง
แล้วตอนนี้ภายในทีมเนี่ยมีความพร้อมยังไงบ้างครับอาจารย์
ในช่วงสัปดาห์นี้ที่เราวันที่ 8 ที่เราจะแข่งกับสิงห์บุรีค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องนักเตะผู้เล่น เพราะมีนักเตะ เป็นแกนหลักของทีมนะ2 คนที่ต้องโดนแบน ถูกคาดโทษ1 แมตช์ก็คือคนที่ 1 ก็คือกรกฎ หมายเลข 22 ซึ่งเล่นเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็แวเดสาคอหมายเลข 9 ซึ่งเล่นกองหน้าตัวหลักของทีมครับ แล้วก็พร้อมไปด้วยนักเตะที่จะต้องกลับไปเกณฑ์ทหาร
ใช่ครับ
อย่างเช่นอีซา ดาแมเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักของทีมกัน นะครับ แล้วก็มีนักเตะกองหน้าอีกคนหนึ่งครับคือณัฐพงษ์เนี่ยต้องไปเล่นทีมชาติฟุตบอลชายหาด
ครับ
เนี่ยทำให้เกิดปัญหาตัวผู้เล่นถึงค่อนข้างครึ่งทีมนะตัวหลัก แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ทีมเราเน้นเรื่องของระบบทีมเป็นหลักแต่จะขาดผู้เล่นที่มี individual ดีๆ ไปก็อาจจะทำให้เกม ติดขัดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาทิตย์นี้จะช่วงเป็นอาทิตย์ที่ช่วงเรามีเวลาที่จะ ให้นักฟุตบอลได้เข้ามาทดแทนเล่น กับเกมให้ได้
ครับ แล้วก็ความคาดหวังของเกมครับที่จะเจอกับสิงห์บุรีซึ่งเราเป็นเจ้าบ้านครับ แล้วก็เราเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยครับ
ก็ โดยเฉพาะแฟนคลับนะ <laughs> คือต้องใจเย็นๆหน่อยเพราะว่าฟุตบอลนี่ผมเป็นคนคิดอย่างนี้ว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะเล่นในบ้านนอกบ้านเนี่ยเราคิดว่าจะชนะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับโดยเฉพาะในแมตช์เยือนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ แต่ในบ้านเราก็มีโอกาสในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน ก็เชื่อว่า ไม่น่าถึงแพ้นะ เพราะฟุตบอลมีสามหน้า
ครับผม
นะครับ แต่ก็คิดว่าเด็กถ้าเด็กเล่นตามเทคนิคถ้ามีความมุ่งมั่นก็ผมก็บอกว่าผลมันจะออกมาเอง
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นฤทธิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่ให้กำลังใจติดตามเชียร์
ครับผม ครับผม
ครับ
They're off to find the hero of the day. But what if they should fall by someone's wicked way?